สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์สุขภาพจิตที่ 3 มีสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจิตในการใช้ชีวิตประจำวันมาฝากกัน เราจะมาพูดถึงเรื่องความโกรธ ความโกรธเป็นอารมณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกหงุดหงิด ไม่พอใจ เจ็บปวด หรือผิดหวัง แม้ความโกรธเป็นอารมณ์ปกติที่พบได้ทุกคน แต่เมื่อไม่สามารถควบคุมความโกรธได้ ก็อาจนำไปสู่ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพใจในการทำงาน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และคุณภาพชีวิต ศูนย์สุขภาพจิตที่ 3 มี 10 วิธีจัดการความโกรธที่สามารถช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์และผ่านพ้นสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจได้ดียิ่งขึ้นค่ะ วิธีที่ 1 หยุดชั่วคราว วิธีที่ 2 ตั้งสติ มีสติอยู่ตลอดเวลา วิธีที่ 3 รู้ตัวเองว่าโกรธสังเกตได้จากอาการต่างๆ เช่น หัวใจเต้นแรงขึ้น กล้ามเนื้อเริ่มเกร็ง เหงื่อไหลหน้าเริ่มร้อน วิธีที่ 4 นับเลข 1 ถึง 10 วิธีที่ 5 หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ มีสติอยู่กับลมหายใจ วิธีที่ 6 ขอเวลาไปเข้าห้องน้ำ ดื่มน้ำสักแก้ว วิธีที่ 7 นึกถึงภาพในอดีตที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายหรือพอใจ วิธีที่ 8 ใช้อารมณ์ขัน ดับอารมณ์โกรธ วิธีที่ 9 หาทางระบายออก เช่น พูดระบายกับคนที่พร้อมจะรับฟัง ออกกำลังกาย หรือโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต 1323 และวิธีที่ 10 เกร็งและผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ ศูนย์สุขภาพจิตที่ 3 หวังว่า 10 วิธีจัดการความโกรธที่แนะนำจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความโกรธได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ และจำไว้ว่าความโกรธเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่การเรียนรู้วิธีจัดการมันจะทำให้เรามีความสุขในทุกๆวันค่ะ ขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความสงบและความสุขนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 3 กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนสุขภาพจิตโทร 1323